สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเปิ้ลรถบ้านพลอยขวัญกันอีกแล้วนะคะ รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถยนต์เพื่อรถใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้น วันนี้เปิ้ลจะพามาพบกับ TOYOTA CAMRY รถแนวผู้บริหารที่ใครหลายคนใฝ่ฝันอยากจะเป็นเจ้าของ เพราะด้วยรูปลักษณ์ที่เขาทำออกมาทันสมัยมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องมีอายุเท่านั้นนะคะ ถึงจะเป็นเจ้าของคันนี้ได้ วัยรุ่นเขาก็หันมาสนใจเพราะว่ามันขับสบาย สมรรถนะดีเยี่ยมพร้อมมาด้วยระบบความปลอดภัยที่คุ้มค่าอยู่บนแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ มาให้เรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้เปิ้ลก็มีมาให้เลือกทั้ง สอง ระบบ ก็คือระบบน้ำมันล้วนแล้วก็ระบบไฮบริดเริ่มต้นที่ตัวนี้ก่อนเลย คันนี้จะเป็นน้ำมันล้วน เป็น TOYOTA CAMRY สองจุด ห้า จี ปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้ออกห้างป้ายแดงจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท แต่วันนี้รถบ้านพลอยขวัญขายอยู่เพียง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาหายไปเกือบครึ่ง คันนี้เป็นรถมือเดียวอุปกรณ์มีมาให้ครบ ผ่อนอยู่แค่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตลอดอายุสัญญา ใครที่เงินเดือน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ มาออกคันนี้ไปได้เลย เครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด สองร้อยเก้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ ห้าพัน รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ รองรับน้ำมันสูงสุดถึง อี แปดสิบห้า เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นของตัวนี้กันเลยนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนแบบ Bi แอล อี ดี มีไฟ Daytime Running Light เป็นแบบ Three Strip มาให้ ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นกัน มีระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติมาให้ ด้านข้างนะคะ เป็นล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ในส่วนของกุญแจก็เป็นระบบ smart key มาให้แล้ว พร้อมสัญญาณกันขโมย กระจกมองข้างปรับและพับด้วยไฟฟ้า และปรับตำแหน่งอัตโนมัติเมื่อถอยหลัง คันนี้เขามีสลูปมาให้แล้วนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี แล้วนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ และมีเซ็นเซอร์มาให้ สี่ จุด เรามาดูในส่วนของภายในนะคะ เบาะคนขับและเบาะนั่งผู้โดยสารปรับด้วยไฟฟ้า แปด ทิศทาง มี Memory Seat มาให้ สอง ตำแหน่ง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวา กระจกมองหลัง ปรับแสงอัตโนมัติ มีระบบเบรกมือไฟฟ้า มี Wireless Charging ช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี มาให้ หน้าจอแสดงผลข้อมูล เอ็ม ไอ ดี ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอเป็นทัชสกรีนแล้ว เจ็ด นิ้ว เครื่องเสียงจะมี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี เอ็ม พี สาม ดี วี ดี และบลูทูธมาให้ ลำโพงทั้งหมด หก ตำแหน่งนะคะ แล้วก็ในระบบความปลอดภัยของเขาก็คือจะมี เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันการล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง บี เอส เอ็ม นะคะ แล้วก็ต่อมาในส่วนของเจ้าตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็น TOYOTA CAMRY สองจุดห้า Hybrid ปี สองพันสิบแปด ตัวนี้ออกห้างป้ายแดงจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้รถบ้านพลอยขวัญขายเพียง แปดแสนสาม หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาหายไปครึ่งหนึ่งเลย คันนี้เป็นรถมือเดียวเช่นกันนะคะ อุปกรณ์มีมาให้ครบ รถคันนี้นะคะผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทตลอดอายุสัญญานะคะ ใครที่เงินเดือน สองหมื่นเก้าพัน บาท สามารถมาออกคันนี้ไปได้เลยนะคะ ใครที่มีบัตรเครดิตมีการใช้จ่ายนะคะ เกิน สิบสอง รอบบิลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถนะคะ แล้วก็เป็นบัตรเครดิตนะคะ สามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียว สามารถมาออกรถกับเปิ้ลได้เลยค่ะ ต่อไปมาดูในส่วนของเครื่องยนต์เจ้าตัวนี้กันนะคะเครื่องยนต์เจ้าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตรนะคะ แล้วก็รวมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ของเขาให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะ แล้วก็รองรับน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ อี ยี่สิบ นะคะ ในส่วนของออปชันด้านนอกก็จะไม่มีอะไรแตกต่างกับรุ่น สองจุดห้า มากนะคะ ไฟด้านหน้าก็เป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดเหมือนกันนะคะ แล้วก็กระจังหน้าตกแต่งด้วยโครเมียม ที่แตกต่างเลยก็คือโลโก้ของเขานะคะ เขาจะมีโลโก้ Toyota ตรงนี้นะคะ เป็นสีฟ้า ก็คือเป็นสิ่งที่บ่งบอกนะคะ เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงความเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแบบ Smooth Leather นะคะ พวงมาลัยปรับระดับไฟฟ้าได้นะคะ สามารถบันทึกตำแหน่งพวงมาลัยได้ ระบบเป็นระบบกรองอากาศนาโนนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้เขาจะเพิ่มระบบ T-Connect Telematics มาให้นะคะ สามารถสามารถเช็คตำแหน่งรถผ่านแอปพลิเคชัน Find My Car หรือหรือ Apple Watch ได้นะคะ แล้วก็ระบบแจ้งเตือนต่างๆ อีกมากมาย เดี๋ยวเปิ้ลจะแจ้งไว้ในคลิปนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ทั้งสองคันนี้ใครที่ชอบเบนซินหรือว่าชอบไฮบริดนะคะ จริงๆ สองคันนี้ก็มีจุดข้อดีทั้งคู่นะคะ ที่อยู่ที่ลักษณะการใช้งานหรือความชอบส่วนตัว บางคนอาจจะชอบความแรงและอัตราเร่งนะคะ บางคนชอบความนุ่มนวลแถมมาด้วยความประหยัด ใครที่ชอบรุ่นนี้อยู่นะคะ หรือว่าใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะคะ พิมพ์กันมาคุยกับเปิ้ลได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ หรือว่าใครดูคลิปนี้แล้วชอบนะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ หรือว่าโทรมาหาเปิ้ลได้ที่รถบ้านพลอยขวัญนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 นะคะ วันนี้เปิ้ลขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ